สวัสดีครับ ผมนายชัยวัฒน์สุนทรวัฒน์นักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ หากจะกล่าวถึงความสำคัญของการพูดแล้วก็ การพูดนั้นเป็นการสื่อสารที่สำคัญในชีวิตประจำวันของมนุษย์เรา เราต้องให้ความสำคัญต่อการพูด เพราะเป็นสื่อที่สร้างความเข้าใจระหว่างบุคคล หากเรามีประสบการณ์ในการพูด ย่อมทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้า และประสบผลสำเร็จในหลาย ๆ ด้าน โดยปกติแล้วการพูดมีจุดประสงค์เพื่อแจ้งให้ทราบ ถามให้ตอบ บอกให้ทำ และอาจมีจุดประสงค์อีกหลาย ๆ ด้าน ผู้พูดจึงจำเป็นต้องมีวาทศิลป์ในการพูด เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของการพูด คำพูดนั้นเปรียบเสมือนดาบสองคม หากเราพูดดีก็จะเกิดผลดีตามมา ถ้าหากเราพูดไม่ดีก็จะเกิดผลเสียตามมาเช่นกัน ดังเช่นคำกลอนของสุนทรภู่ตอนหนึ่งที่ว่า ถึงบางพูดพูดดีเป็นศรีศักดิ์มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้พูดชั่วตัวตายทำลายมิตร จะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ